สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PUG Studio ซึ่งหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Revenger สองพันสิบเก้า โดยเป็นเรื่องราวของอดีตตำรวจสายสืบคนหนึ่งที่ได้แทรกซึมตัวเข้ามาสู่เกาะห่างไกล ซึ่งเกาะที่ว่านี้มันก็เป็นเกาะสำหรับผู้ถูกเนรเทศและพวกอาชญากรป่าเถื่อน เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกันได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาก็ได้พูดถึงตัวละครเอกของเรื่อง ซึ่งเขาก็มีชื่อว่าคิมยู และในเรื่องนี้ก็จะเรียกสั้นๆว่ายูนะครับที่เป็นอดีตตำรวจสากล ซึ่งในวันนี้ศาลก็ได้ตัดสินคดีเขา เพราะว่าเขานั้นได้ไปฆ่าคุณที่เป็นหัวหน้าแก๊งอาชญากรรม เพื่อแก้แค้นที่คุณนั้นได้สังหารเมียและลูกเขา เลยทำให้ตัวคนนั้นถูกกักกันที่เกาะ เอ พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นเกาะสำหรับกักกันนักโทษที่รอประหารชีวิตจาก สิบสอง ประเทศในเอเชีย จากนั้นหนังก็ตัดไปที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังตามไล่ล่าเด็กสาวคนหนึ่งอยู่ ซึ่งเด็กสาวคนนี้เนี่ยเธอก็มีชื่อว่าจิน ก่อนที่แม่ของจินที่มีชื่อว่ามารีจะรีบเข้ามาช่วยลูกสาวไว้ แต่ทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องหนีพวกนั้นต่อนะครับเพราะคนพวกนั้นต้องการจะมาฆ่าทั้งคู่ทิ้ง แต่ทว่าแม่ของจินเนี่ยก็ถูกพวกนั้นตามทันนะครับ เธอเลยรีบบอกให้ลูกสาวหนีไป แต่ว่าด้านจินเองเนี่ยเธอก็ไม่ยอมทิ้งแม่เหมือนกันและรีบวิ่งกลับมาช่วยแม่ ด้านมารีที่เห็นท่าไม่ดีเธอก็ได้บอกให้จินหนีไปเหมือนเดิม แต่ทว่ามารีนั้นก็เป็นคนที่ยิงธนูเก่งพอสมควร เธอจึงได้ใช้ธนูในการสู้กับพวกนั้น แต่ในตอนที่มารีให้จินวิ่งหนีไปนั้น เธอก็ไม่ยอมวิ่งไปนะครับระหว่างที่มารีใช้ธนูต่อสู้กับพวกนั้น เธอก็ไม่สามารถสู้ได้ ก่อนที่พวกมันจะวิ่งตามจินไป ด้านจินนี่เห็นแบบนั้นเธอก็วิ่งหนีสุดชีวิต แต่ทว่าเธอก็ล้มลง ก่อนที่ตัวเธอนั้นจะมองไปที่ทะเล และในวันนี้มันก็เป็นวันเดียวกันที่ยุนถูกส่งตัวมาที่นี่นะครับ ก่อนที่พวกมันจะได้เข้าไปจัดการกับยุน ซึ่งด้านยุนเนี่ยเขาก็เสียเปรียบนะครับเพราะเขาถูกมัดมือไว้อยู่ แต่ทว่าเขาก็สามารถจัดการพวกนั้นได้จนเรียบ ก่อนที่จินจะมองไปหาแม่ของเธอและรีบวิ่งไป ตัดไปด้านมารีตอนนี้เธอก็กำลังต่อสู้กับคนที่จะทำร้ายลูกสาวเธอ แต่ในการต่อสู้ของมารีเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะได้รับบาดเจ็บหนักจนเธอล้มลงไป แต่ไม่นานนักชายคนนั้นก็ถูกยุนจัดการลงไปได้ แต่ก่อนที่ยุนจะจัดการมันลงไป เขาก็ถามถึงคนชื่อคุณไปนะครับ ซึ่งชายคนนั้นมันก็ไม่ได้พูดถึงชื่อคุณแต่อย่างใด ก่อนที่มันจะเข้ามาสู้ต่อ แต่สุดท้ายแล้วก็โดนยุนจัดการจนสลบไป เรียกได้ว่าแค่ลืมเรื่องเนี่ยก็เห็นแล้วนะครับว่าฝีมือของยุนนั้นมันมากแค่ไหนกัน ถึงแม้ว่าคนนั้นจะโดนมัดไว้ แต่เขาก็สามารถจัดการคนเป็นสิบได้อย่างอยู่หมัดนะครับจากนั้นจินเธอก็ได้พยายามเรียกแม่ของเธอให้ฟื้นขึ้น แต่มารีเนี่ยก็ไม่ฟื้นขึ้นมา และดูเหมือนว่าเธอนั้นจะสลบไป ด้านจินจึงได้เข้าไปขอให้ยุนช่วย และเธอก็ได้บอกว่าตอนนี้คุณอยู่ไหน และได้เข้าไปแก้มัดให้กับยุน สุดท้ายแล้วยุนก็ยอมช่วยและแบกมารีกลับไปยังที่อยู่ของจิน ระหว่างที่เดินทางกันนั้นด้านจินเนี่ยก็ได้บอกไปว่าลูกน้องของคุณเนี่ยจะโผล่มาตอนไหนก็ได้ ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้มาถึงที่อยู่ที่จินบอกไว้ ซึ่งที่นี่มันก็เป็นที่ที่ลูกน้องของคุณเนี่ยไม่รู้ว่ามีคนอยู่นะครับ และเมื่อยุนเข้ามาด้านในมันก็ทำให้ลูกของจินเนี่ยระแวงนะครับ และตอบว่าจินไปว่าที่นั้นพาคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน ก่อนที่เขาจะรู้ว่าตอนนี้มารีเนี่ยได้รับบาดเจ็บ และได้พาเธอนั้นไปรักษาตัวเพื่อรอให้อาการดีขึ้น แต่ทว่าตอนนั้นด้านลูกของจินเนี่ยก็ยังกลัวยุนอยู่นะครับ เขาจึงได้วางแผนกับลูกน้องว่าจะฆ่ายุนทิ้ง แต่พอตอนที่จะลงมือด้านจินเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามลุงไว้ พร้อมกับได้บอกไปว่าเขาเป็นคนที่ช่วยเธอกับแม่ไว้เพื่อให้รอดมาจากพวกนั้น แต่ทว่าในตอนนั้นเขาก็ได้ไล่ให้จินมาดูแม่ แต่จินก็ออกมาเรียกลุงอยู่ดี เพื่อให้ลุงนั้นไปเรียกปู่มาเพื่อช่วยดูแม่อีกที ซึ่งปู่ของจินนั้นก็เก่งด้านสมุนไพรการฝังเข็มมากนะครับ แต่ตัวเขาเองนั้นก็มักจะมีอีกบุคลิก และหากจะรักษาด้วยต้องเรียกปู่ในตัวเขา และการจะเรียกแบบนั้นก็คือการให้ผู้ชายเนี่ยไปจูบกับเขาเขาถึงจะรู้ตัวส่วนด้านยุนเองตอนนี้ก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งเอาข้าวมาให้ ซึ่งตัวที่นั้นก็มีชื่อว่าชาชานะครับ ก่อนที่ปู่ของจินจะได้ผสมสมุนไพรเพื่อรักษาให้กับมาลี ส่วนทางด้านลูกของจินนั้นก็ทำได้แค่ดูจินนะครับ ที่ถือดื้อและหาเรื่องมาให้คนที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ จนบางทีนั้นแม่ของเธอเนี่ยต้องเจ็บตัวไปด้วย และเหตุผลที่จินโดนผู้นั้นตามฆ่าก็เพราะว่าด้านจินเนี่ยต้องการจะฆ่าคุณนะครับ แต่ลุงของจินเนี่ยก็บอกนะครับว่าคนอย่างคุณนั้นไม่ใช่ใครจะตามฆ่าได้ แถมยังบอกกับจินไปอีกว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ เพราะว่าแม่ของเธอเนี่ยจะเจ็บตัวอีก ก่อนที่ลุงของจินจะได้หันไปถามยุนว่าเขานั้นมาจากไหน แต่ยุนก็ไม่ได้ตอบและกินข้าวต่อไป ด้านจินเลยบอกกับลุงของเธอไปว่ายุนนั้นมาตามหาคนชื่อคุณเหมือนกัน ลุงของจินที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกใจมากเหมือนกัน และพยายามถามว่ายุนนั้นเป็นสายของคุณหรอ แต่ทว่ายุนก็ไม่ตอบและกินข้าวต่อไป และทำไม่สนใจนะครับ จนทำให้ลุงของจินนั้นสงสัยเป็นอย่างมาก แต่มันก็ตรงข้ามกับจินที่เธอเนี่ยไม่ได้คิดแบบนั้น แล้วบอกไปว่ายุนเนี่ยไม่ใช่คนที่เลวร้ายหรอกนะ แต่ลุงของจินเนี่ยก็ไม่คิดแบบนั้น เพราะว่าคนที่ถูกส่งมาที่นี่เนี่ยก็มีแต่คนเลวๆหรือไม่ก็เดมนุษย์ทั้งนั้น จินจึงได้สวนไปว่าลุงและแม่เธอล่ะ จนทำให้ลุงของจินนั้นต้องปฏิเสธว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะ ก่อนที่จินนั้นจะเดินไปหาแม่ของเธอ พอตอนกลางดึกลุงของจินเนี่ยก็เริ่มเมาได้ที่แล้ว เขาเลยไปถามยุนอีกครั้ง และยังได้บอกกับยุนไปอีกว่ายุนน่ะโชคดีนะ เพราะถ้าเกิดยุนออกไปจากที่นี่ยุนอาจตายได้ภายในครึ่งวัน เพราะว่าลูกน้องของคุณเนี่ยมารอฆ่าพวกเขาอยู่ทั่วไปหมด แล้วพวกนั้นมันก็เป็นพวกที่ชอบล่ามนุษย์ และเล่นกับคนเหมือนกับของเล่น และจัดการกับคนเพื่อความสนุกเท่านั้น แต่ไม่ว่าลุงของจินจะพูดยังไงด้านยุนเนี่ยเขาก็ไม่ตอบอยู่ดี ด้านลุงของจินที่เห็นแบบนั้นเขาก็ถามยุนไปนะครับว่าอยากตายไหมเดี๋ยวเขาช่วยเอง ด้านยุนที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้สวนคนเมาจนสลบไป และในคืนนั้นยุนเองเนี่ยก็ได้นอนคิดถึงใครบางคนอยู่ด้วย เช้าวันต่อมาจินก็ได้เอาไม้เขี่ยรูปของยุนมาดู แต่ทว่าลุงเนี่ยก็มาเห็นก็จะดึงหูของเธอและถามว่ายุนนั้นมีอะไรดีและบอกกับเธอว่าอย่าเล่าเรื่องนี้ให้แม่เธอฟังเด็ดขาด พร้อมกับได้บอกข่าวดีไปนะครับว่าตอนนี้แม่ของจินเนี่ยฟื้นแล้ว ซึ่งด้านมาลี่ที่ฟื้นเธอก็รีบลงมากอดจิน ก่อนที่จินจะได้บอกแม่ไปว่ายุนเป็นคนช่วยไว้ แต่พอมาลี่เห็นแล้วแทนที่เธอจะขอบคุณเธอก็ได้โมโหแทนนะครับเพราะว่ายุนนั้นคือตำรวจที่ทำให้เธอนั้นต้องมาอยู่ที่เกาะแห่งนี้ และทำให้จินลูกของเธอนั้นต้องคลอดที่นี่ด้วย แต่ทว่าด้านจินก็พยายามบอกนะครับว่ายุนนั้นเป็นคนที่ช่วยพวกเราทั้งสองคนไว้ แต่ด้านยุนเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดอะไรและถามหาคุณเท่านั้น และเมื่อเขาได้คำตอบแล้วเขาจะไปให้พ้นหน้าของมาลี ซึ่งมาลีก็ได้บอกเขาไปอยู่ที่ภูเขาไฟลูกใหญ่ ก่อนจะไล่ให้ยุนไป ซึ่งด้านยุนเนี่ยก็ไปจริงนะครับ แต่จินก็ได้วิ่งตามไป ด้านแม่กับลุงที่เห็นแบบนั้นก็ได้เรียกไว้ และเธอก็ได้ไปหยิบรูปยุนมา จากนั้นมาลีก็ได้มาคุยกับพี่ของเธอ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนั้นด้านจินเนี่ยจะคิดถึงพ่อมากนะครับ และตัวที่นั้นก็คิดจะแก้แค้นให้กับพ่อของเธอ ซึ่งในตอนนี้คุยกันนั้นด้านมาลีเนี่ยก็ได้บอกว่าลูกสาวของเธอนั้นเก่งและเข้มแข็งกว่าเธอมาก โดยจินนั้นก็คิดจะทำเรื่องที่เธอนั้นไม่เคยคิดจะทำเลย แต่ไม่นานนักก็ได้มีคนมาบอกว่าจินหายตัวไป แต่ทว่าด้านจินก็ไม่ได้โดนใครจับตัวไป เนื่องจากว่าเธอนั้นได้แอบตามยุนไปนะครับ แต่ระหว่างที่แอบตามไปนั้นเธอก็โดนกับดักที่ยุนทำไว้ ด้านยุนที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้ช่วยเธอลงมา ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะเดินไปด้วยกัน ซึ่งด้านจินเนี่ยก็พยายามชวนคุยตลอดทางนะครับ แม้จะรู้ว่ายุนนั้นจะไม่ตอบเธอก็ตาม แถมเธอยังได้บอกไปอีกว่าวันที่ยุนมาเหมือนกับวันนั้นเลย เนื่องจากว่าวันที่คุณมาเกาะแห่งนี้ เขาได้ฆ่าคนไปหลายราย และในวันที่คุณมานั้นลูกของเธอเนี่ยก็พยายามจะไปต้อนรับ แต่ว่าด้านคุณมันก็ได้ใช้มีดฟันแขนลุงเธอจนขาด และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเดินมาถึงทุ่งหญ้าที่พอเดินผ่านตรงนี้ไปก็จะถึงที่ที่คุณอยู่แล้ว จินได้เห็นแบบนั้นก็ได้บอกว่าแถวนี้เนี่ยมีลูกน้องของคุณอยู่เต็มไปหมด ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่าเราเนี่ยต้องระวังตัว ก่อนที่จินจะเห็นลุงที่เธอรู้จักนอนได้รับบาดเจ็บอยู่ในหลุม และคนที่ฆ่าเนี่ยมันก็ได้ฟื้นขึ้นมาและจับตัวจินไป ด้านยุนนี่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบตามไป จนทำให้เขาเห็นตุ๊กตาที่อยู่ในหลุม ซึ่งตุ๊กตาตัวนั้นเนี่ยมันก็คล้ายกับตุ๊กตาของลูกสาวเขาที่โดนฆ่าไปนะครับ เขาเลยรีบตามไป ตัดมาที่มารีและลูกของจิน ตอนนี้พวกเขาก็มาถึงทุ่งหญ้ากันแล้ว ส่วนทางด้านยุนตอนนี้เขาก็เดินเข้ามาถึงด้านใน ซึ่งในนี้มันก็มีคนถูกขังเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งพวกเขาก็ได้ร้องขอให้ยุนช่วย ก่อนที่มันจะมีลูกน้องของคุณออกมา แต่ทว่ายุนก็สามารถจัดการกับมันลงไปได้หนึ่งราย ก่อนที่ตัวคนนั้นจะเดินเข้ามาจัดการกับสามคนที่เหลือต่อทันที ในตอนที่สู้กันนั้นด้านยุนเนี่ยเขาก็ตะบันหน้าพวกนั้นไม่ยั้ง แม้ว่าพวกนั้นจะพยายามสู้แต่เขาก็รู้ทันและสามารถจัดการกับมันลงไปได้ ก่อนที่ตัวคนนั้นจะได้ยินเสียงร้อง เขาเลยเข้ามาจัดการกับลูกน้องของคุณอีกหลายคน เรียกได้ว่าเจอคนไหนพี่แกเนี่ยใส่ไม่ยั้งนะครับ แต่พอเข้ามาอีกห้องหนึ่งก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยพวกมันจะมีกันหลายคนและมีอาวุธด้วย แต่ด้านยุนที่ได้เก็บตุ๊กตามาด้วย เขาก็ได้ใช้ตุ๊กตาเนี่ยไว้ที่กระเป๋ากางเกงเขา และได้เข้าไปใส่พวกนั้นไม่ยั้ง ตัดไปด้านจินตอนนี้เธอก็ถูกจับตัวมาหาเซอร์เก ซึ่งด้านเซอร์เกเนี่ยมันก็เรียกจินเข้าไปหานะครับ แต่เธอก็ไม่เดินไปจนทำให้เธอโดนผลัก ซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยกลัวมากนะครับ และมันก็ทำให้ด้านเซอร์เกเนี่ยโมโหเหมือนกันที่จินไม่ทำตาม จนทำให้ยุนนั้นได้ยินเสียงเขาและเดินตามเสียงมา ซึ่งด้านยุนเนี่ยก็สามารถจัดการกับลูกน้องของเซอร์เกได้จนเรียบนะครับ ซึ่งในการเข้าไปสู้ของพี่แกเนี่ยพี่แกก็ทั้งเตะทั้งต่อยไม่ยั้ง และไม่ว่าจะสู้กับคนที่มาเป็นโหล พี่แกก็ยังมีแรงเหลือที่สามารถจัดการกับพวกนั้นต่อได้จนเรียบ ด้านเซอร์เกที่นั่งอยู่ที่เห็นแบบนั้น มันก็ได้ลุกขึ้นมาประลองกับยุน ซึ่งด้านจินที่ยืนมองอยู่เธอก็ได้เอามีดพกอันเล็กออกมา ระหว่างที่สู้กันนั้นด้านเซอร์เกเนี่ยมันก็ต่อยเข้าหน้ายุนเต็มๆ แต่ว่าด้านยุนพี่แกเนี่ยก็ใส่กลับไม่ยั้งเหมือนกันนะครับ และได้ต่อยไปที่แขนของเซอร์เกจนทำให้แขนของมันเนี่ยสน แต่ทว่ามันก็ยังฮึดสู้ต่อได้ ด้านยุนนี่เห็นเซอร์เกยังสู้ไหวอยู่ เขาก็ได้ใส่ไปอีกไม่ยั้ง จนทำให้จินได้เห็นเนี่ยถึงกับตกใจและทำมีดหล่นลงมา ด้านยุนได้เห็นแบบนั้นเขาก็รีบเดินมาและเก็บมีดคืนเธอไป ก่อนจะไล่ให้เธอนั้นกลับไปหาแม่ของเธอด้วย ซึ่งจินเนี่ยก็เชื่อในสิ่งที่ยุนพูดนะครับ ระหว่างที่จินกำลังวิ่งกลับไปหาแม่ของเธอนั้น เธอก็นึกถึงเรื่องที่คุณเนี่ยได้ฆ่าพ่อของเธอไปต่อหน้าต่อตาของเธอ และในตอนที่คุณได้จัดการพ่อของเธอไปต่อหน้าต่อตาของเธอนั้น ด้านจินเนี่ยก็รีบวิ่งไปหาพ่อของเธอและร้องไห้ออกมา ก่อนจะได้หยิบป้ายชื่อของพ่อเธอ ซึ่งในนั้นมันก็เขียนว่าจินกับมารี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ด้านจินเนี่ยเธอก็นอนอยู่บนเตียงแถวนั้นนะครับตัดไปด้านยุนตอนนี้เขาก็ได้พยายามเค้นถามลูกน้องของเซอร์เกย์ว่าตอนนี้คุณเนี่ยมันไปหลบอยู่ไหนกัน ซึ่งมันก็ทำให้เขาไม่ทันระวังตัวนะครับ ก่อนที่มันจะมีคนพยายามเอามีดมาแทงเขา แต่ทว่ามารีเนี่ยก็ได้ยิงธนูไปใส่คนที่พยายามจะเอามีดมาแทงใส่ยุน ซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยสามารถจัดการกับมันลงไปได้ และทำให้ยุนเนี่ยปลอดภัยนะครับ เมื่อจัดการได้แล้วมารีเนี่ยก็ทำหาลูกของเธอไป ซึ่งด้านสาวที่โดนขังอยู่และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้บอกว่าตอนนี้จินเนี่ยได้ออกไปด้านนอกแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ได้ปล่อยสาวที่โดนขังอยู่ออกมา แต่ทว่าในตอนนั้นมันก็เหมือนจะมีคนแอบมองยุนอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งชายคนนั้นเนี่ยมันก็รีบไปหาคุณ ก่อนที่ลูกน้องคุณจะได้พาชายคนนั้นไปพบ ซึ่งชายคนนั้นเนี่ยมันก็ได้บอกว่าตอนนี้เซอร์เกย์โดนฆ่าไปแล้ว และลูกน้องที่นั่นเนี่ยก็ตายหมดแล้วด้วย และคนที่มาจัดการเซอร์เกย์และลูกน้องทั้งหมดนั้น มันก็ได้มาตามหาคุณ ซึ่งนานคุณเนี่ยก็รู้นะครับว่าคนที่มาตามหาเขานั้นเป็นใคร เพราะว่ายุนนั้นทำให้หน้าเขาเป็นแบบนี้ แต่พอได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วด้านคุณเนี่ยมันก็ได้จัดการชายคนนั้นทิ้ง จากนั้นลูกน้องคุณก็ได้ไปทิ้งของเซอร์เกย์ส่วนทางด้านมารีตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะยังไม่เจอจินนะครับ แต่เมื่อพวกเขามาถึงที่ที่เซอร์เก้อยู่ พวกเขาก็ได้เจอกับจินที่นั่งอยู่บนเตียง ซึ่งในตอนนั้นลูกน้องของคุณเนี่ยมันก็เล็งธนูไปใส่เธอนะครับ แต่ยุนก็ได้เข้ามาช่วยและพาเธอนั้นวิ่งเข้าบ้านไป โดยที่มีมารีเนี่ยดูอยู่ใกล้ๆนะครับ และเธอนั้นก็ได้เล็งมาจากด้านนอก และสามารถจัดการกับลูกน้องคุณลงไปได้หนึ่งคน แต่ทว่าในตอนนั้นมือธนูของคุณเนี่ยก็ได้เข้ามาด้านใน และมันก็ได้เอาลูกที่อาบยาพิษเล็งยิงไปใส่ยุนเต็มๆ ก่อนที่มารีเนี่ยจะล่อความสนใจไปได้ และเมื่อออกไปดูมือธนูคนนั้นเนี่ยมันก็ได้จับลูกน้องของเธอมาบังธนูของเธอไว้นะครับ ก่อนที่มันจะรีบวิ่งตามมารีออกมา และเธอก็ได้มองไปเห็นเสื้อสีน้ำเงินที่แอบอยู่และยิงธนูไปใส่ ก่อนที่มารีจะโผล่มาและยิงธนูไปจัดการกับคนนั้นลงไปได้ เมื่อจัดการได้แล้วเธอก็รีบเข้าไปช่วยจิน แต่ว่าด้านจินได้เห็นยุนถูกยิงเนี่ยเธอก็ได้ขอให้แม่ช่วยยุนด้วย เพราะว่ายุนนั้นได้ช่วยชีวิตเธอไว้ มารีเลยเข้ามาปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ และเอายาใส่ให้ด้วยนะครับ และสักพักลุงของจินก็ได้เข้ามาพอดี ซึ่งเขาก็ได้บอกให้ทิ้งยุนไว้ที่นี่ แต่ว่าด้านจินก็ไม่อยากทิ้ง ก่อนจะขอร้องอ้อนวอนแม่ จนทำให้แม่เนี่ยยอมช่วยนะครับ มารีจึงได้ให้ลูกของจินไปล่อพวกนั้นไว้ เพื่อถ่วงเวลาให้เธอนั้นพายุนกลับไปที่หมู่บ้านของพวกเขา ซึ่งด้านลุงของจินเนี่ยก็ได้ออกมาล่อพวกนั้นไปนะครับ และเมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านแล้ว ด้านมารีเนี่ยก็พยายามเรียกสติ โดยยอมจูบกับยุน แต่ว่ายุนเนี่ยก็ไม่ได้สตินะครับ และสุดท้ายเมื่อผู้ชายมาจูบ มันก็สามารถเรียกสติของยุนกลับมาได้นะครับ จากนั้นจินก็ได้ขอร้องให้ปู่เข้ามาช่วยยุน โดยการเอาลูกธนูออกให้ ซึ่งในตอนที่เอาออกนั้นเรียกได้ว่ายุนเนี่ยโชคดีมากนะครับ ที่ธนูนั้นไม่ได้ไปโดนเส้นเลือดใหญ่ ก่อนที่ปู่ของจินจะได้ให้ยากับมารีไปต้ม แถมยังได้ฝังเข็มและเอาสมุนไพรเพื่อมารักษายาพิษที่ยุนโดนด้วย ตัดไปด้านลุงของจินเขานั้นก็สามารถหนีรอดมาได้ แต่ก็ดันพาโดนกับดักทั้งคู่ซะงั้น จนมาถึงตอนดึกก็ได้มีคนเข้ามาเห็นเขา ซึ่งลูกน้องของคุณเนี่ยก็มาเต็มเลยนะครับ ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่นั้นจะถูกปล่อยตัวลงมา หลังจากที่ถูกนำตัวลงมาแล้วลุงของจินเนี่ยก็ถามไปว่าจำเขาไม่ได้แล้วหรอ คนที่ช่วยตอนที่โดนแมงป่องต่อยไง เลยทำให้ครั้งนี้ลุงของจินเนี่ยรอดมาได้นะครับแต่ทว่าลูกน้องที่ไปด้วยกับเขานั้นก็โดนพวกนั้นจัดการทิ้งและในการที่พวกนั้นได้ปล่อยลูกของจินมามันก็ทำให้พวกนั้นรู้ที่อยู่ของพวกเขานะครับและได้บุกเข้ามาในตอนเช้าพร้อมถามหายุนไปและพวกมันเนี่ยก็ได้บอกว่าให้ส่งตัวยุนมาให้กับพวกมันแต่ด้านฝั่งของจินเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับจนสุดท้ายแล้วมันก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นซึ่งทุกคนนั้นก็ได้สู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายจากนั้นจินก็ได้พยายามมาปลุกยุนให้ตื่นขึ้นเพื่อเข้ามาช่วยแต่ทว่าในตอนนั้นลูกน้องของคุณเนี่ยมันก็ได้เข้ามาเจอที่แอบของชาชาละแม่จนทำให้ทั้งคู่นั้นโดนพวกมันจัดการทิ้งส่วนทางด้านมารีเธอก็ได้สู้กับลูกน้องของคุณอย่างไม่ถอยนะครับพร้อมกับได้มองรอบๆไปด้วยจนทำให้เธอนั้นเห็นว่าตอนนี้พวกของเธอเนี่ยตายไปเยอะแล้วส่วนทางด้านลูกของจินเขาก็ทำได้แค่ยืนมองคนที่อยู่มาด้วยกันตายไปต่อหน้าต่อตาเขาเช่นกันส่วนทางด้านพ่อของชาชาที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเขาก็ร้องไห้เสียใจมากนะครับที่ตัวคนนั้นเสียทั้งลูกและภรรยาไปแต่สุดท้ายแล้วเขาก็โดนพวกนั้นสังหารตามลงไปแต่เมื่อพวกมันจัดการลงไปได้แล้วพวกมันก็ได้เข้ามาตอกย้ำสิ่งที่เกิดขึ้นตัดไปด้านมารีเองตอนนี้เธอก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับจนเธอนั้นได้ล้มลงไปก่อนจะพยายามฮึดสู้อีกครั้งแต่ทว่าร่างกายของเธอเนี่ยมันก็ไม่ไหวแล้วตอนนี้ก่อนที่ลุงของจินจะได้วิ่งเข้ามาแต่เขาก็ล้มไปง่ายๆจากนั้นลูกน้องคุณมันก็ได้ใช้มีดจัดการกับลูกของจินตายไปอีกคนซึ่งทางด้านมารีที่ตอนนี้เธอสู้ไม่ไหวแล้วเธอก็ได้พยายามหลบแต่ทว่าพวกนั้นมันก็เข้ามาจะใช้มีดจัดการกับเธอทิ้งแต่ลุงของจินเนี่ยก็ได้เข้ามารับแทนไว้ซึ่งในตอนนั้นด้านปู่ของจินเนี่ยเขาก็ได้พูดออกมานะครับว่าเขายอมแล้วยอมให้ยาที่อยู่ในตัวคนนั้นเอาคนในหมู่บ้านเขาไปได้หมดเลยก่อนที่ตัวคนนั้นจะได้ล้มทรุดลงไปซึ่งมันก็ทำให้ด้านยุนเนี่ยเริ่มรู้สึกตัวนะครับหลังจากที่รู้สึกตัวแล้วด้านยุนเนี่ยเขาก็นึกถึงตอนที่คุณนั้นได้ฆ่าเมียและลูกเขาโดยเหตุการณ์ในครั้งนั้นเขาก็ไม่สามารถช่วยครอบครัวจนทำให้เมียและลูกเนี่ยตายไปต่อหน้าต่อตาเขาจากนั้นจินก็ได้วิ่งออกมาพร้อมกับมีดของเธอและได้เข้ามากันแม่เธอไว้ไม่นานนักยุนก็ได้ออกมาและเข้าไปสู้กับพวกนั้นจนเรียบแม้ว่าตัวคนนั้นจะยังไม่หายดีก็ตามนะครับแต่ทว่าหมัดและฝีมือคนนั้นก็ไม่ได้ลดลงไปเลยแม้แต่น้อยซึ่งเขาก็ได้ใช้ดาบเข้าไปสู้และจัดการพวกนั้นจนเรียบถึงแม้ว่าพวกมันจะมีเป็นสิบก็ตามแต่ว่าด้านยุนเนี่ยเขาก็สู้ไม่ถอยนะครับระหว่างที่สู้กันนั้นด้านยุนเนี่ยเขาก็สามารถจัดการคนพวกนั้นได้เรื่อยๆจนตอนนี้เหลือแค่สองคนแต่สุดท้ายเขาก็สามารถจัดการพวกนั้นได้สำเร็จนะครับและได้มองมาที่มารีและจินก่อนที่ตัวคนนั้นจะเดินจากไปตัดไปด้านคุณที่โดนไฟคอกหลังจากที่เขาฆ่าเมียและลูกของยุนเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นแผลไปหมดนะครับและไม่นานนักด้านยุนที่บุกเข้ามาเขาก็ได้จัดการลูกน้องของคุณไปทีละคนจนตัวคนนั้นได้มาเจอกับคุณก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้เข้าไปสู้กันซึ่งในตอนที่สู้กันนั้นฝีมือคุณเนี่ยก็สูสีกับยุนมากนะครับแต่ว่าด้านยุนเขาก็ได้ต่อยไปใส่คุณไม่ยั้งและได้ล็อกข้อคุณไว้ด้านคุณที่โดนแบบนั้นมันก็ได้หยิบมีดออกมาและพยายามจะแทงยุนแต่ยุนเนี่ยก็พยายามต้านไว้จนทำให้มีดเนี่ยหลุดมือไปซึ่งในตอนนั้นด้านยุนเนี่ยก็สามารถล็อกคอคุณได้แต่ว่าด้านคุณมันก็สู้กลับจนสามารถหลุดออกมาได้และดูเหมือนว่าตอนนี้ด้านคุณเนี่ยจะเจ็บมากนะครับก่อนจะโดนหมัดของยุนต่อยเข้าหน้าเต็มๆแถมโดนเข้ามาอีกไม่ยั้งจนทำให้เขาล้มลงแต่ทว่าคุณเนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับแม้ว่าตอนนี้สภาพร่างกายคนนั้นจะไม่ไหวแล้วก็ตามแต่สุดท้ายแล้วด้านยุนเนี่ยก็สามารถจัดการกับคุณลงไปได้นะครับเมื่อสามารถจัดการลงไปได้แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ยุนเองเนี่ยจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันแต่เขาก็พยายามลุกขึ้นมาก่อนที่หนังจะตัดไป จากนั้นยุนเขาก็ได้มายืนอยู่กลางหน้าผาก่อนที่ตัวเขานั้นจะตัดสินใจโดดลงมา และเมื่อสามารถจบชีวิตคุณได้ มันก็ทำให้ตอนนี้ทั้งเกาะเนี่ยมีความสงบสุขกลับมาอีกครั้งนะครับ ส่วนทางด้านจินเธอก็ไม่เห็นยุนอีกเลย และดูเหมือนว่าจินเนี่ยจะเป็นคนสุดท้ายที่รอดจากเกาะนี้มาได้นะครับ ก่อนที่หนังจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเจ็ด คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเราปักสตูดิโอได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ